ถึงแล้วญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่า ถึงจะถึงแล้วแต่ก็ต้องฝากท้องไว้กับ Family Mart นะ ซึ่ง Family Mart บ้านเราจะไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่ แต่ว่าที่ญี่ปุ่นก็ถือว่า เป็นเบอร์ต้นๆเลยนะครับ ก็ สวัสดีนะครับ วันนี้นะฮะเรากำลังจะไปญี่ปุ่นกันนะครับ ตอนนี้อยู่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะ ก็ตั้งใจจะไปถ่ายคลิปที่นู่นนะครับ ถ่ายคลิปท่องเที่ยวแล้วก็ คือตั้งใจไปเที่ยวแหละ แล้วก็จะไปทำคลิปด้วยนะครับ เพราะว่า อยากไปมานานแล้วนะ ตั้งจริงๆจะไปตั้งแต่ก่อนโควิดนะครับ พอโควิดมาปุ๊บก็เลยไม่ได้ไปเลยนะครับ สี่ สามสี่ ปีแล้ว ตอนนี้มีโอกาสนะฮะ มีโอกาสจะได้ไปก็เลย จะไปซะหน่อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวที่นู่นจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้ให้ดู บรรยากาศก่อนนะครับ ดูที่สนามบินนะ มันก็จะ ตอนนี้โล่งๆนะครับ มันเช้าอยู่ตอนนี้ เก้าโมงนะครับ เก้าโมงนะฮะ ไม่รู้ว่าตรงจุดที่ไปรอนี่มันจะคนเยอะหรือเปล่า แต่ว่าตรงนี้คนน้อยอยู่ก็เลย มาแวะถ่ายตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าตลอดทางที่มานี่คนเยอะตลอดเลย มันไม่มีจังหวะที่จะ ได้ถ่ายเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวเป็นยังไงกันนะครับ รอไปดูที่ ที่ ที่ถึงแล้วดีกว่า ที่ถึงปลายทางนะครับ ก็ หวังว่าจะได้ถ่ายที่ ที่สถานที่ท่องเที่ยวให้ดูกันได้เยอะๆนะครับ แล้วก็ หวังว่าทุกคนจะรอชมคลิปนะ เพราะว่า มันจะเป็นกำลังใจที่ดีมากในการทำนะครับ ยังไงก็ ฝากติดตามด้วยนะ แล้วก็สายมอเตอร์ไซค์นะครับ สายมอเตอร์ไซค์ผมบอกไว้ก่อนแล้วก็ตอนสงกรานต์นะครับ สงกรานต์ผมจะมีทริป ไม่ใช่ทริปสิ ผมจะไปเอาผ้าป่าไปที่ จังหวัดตากนะครับ ก็จะเป็นการขับไอพันไปทางไกลครั้งแรกนะครับ ไกลมากๆเลยนะครับ จากสมุทรปราการไปตากเนาะ ก็เดี๋ยวรอชมนะครับ ใครอยู่สายมอเตอร์ไซค์นะ ตอนนี้ก็ขอเอาใจสายท่องเที่ยวนิดนึงนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันนะครับ สวัสดีครับ มาถึงสนามบินนานาชาตินาริตะเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ผ่านตมมาแล้ว ผ่านตรวจโควิดมาแล้วนะครับ ตอนนี้ออกมาข้างนอกแล้ว เดี๋ยวจะไปที่โรงแรม แต่ดูว่าเดี๋ยวจะนั่งรถไฟไปนะครับ เดี๋ยวยังไงยังไงเดี๋ยวจะถ่ายเก็บไว้เป็นระยะระยะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอามาลงให้ดูกัน ตอนนี้ก็ตอนนี้บรรยากาศภายในสนามบินนะฮะ ก็คนจะรอกระเป๋ายืนรอกระเป๋ากันเต็มเลยนะครับ ก็ตอนนี้อากาศภาคพื้น เจ็ด องศานะครับ แต่ก็ยังยังได้อยู่ ถ้าอยู่ในสนามบินนี้ยังได้อยู่นะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าออกไปข้างนอกแล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวค่อยว่ากันครับตอนนี้ต้องงัดเสื้อออกมาใส่แล้วนะครับ แล้วเพราะว่าอากาศค่อนข้างหนาว แล้วก็มีปัญหาเกิดใหม่อย่างหนึ่งก็คือข้างหลังนี้ครับ ที่ซื้อตั๋วรถไฟเขาปิดแล้วนะครับ เขาปิดตอนสองทุ่ม ตอนนี้สองทุ่มสิบนะ คือเขาปิดแล้ว ยังไม่รู้จะเอาตั๋วรถไฟตรงไหนไปโรงแรมนะครับ ก็ตอนนี้ต้องลองไปต่อแถวตรงอื่นดูว่าตั๋วรถไฟ รถไฟที่อื่นจะยังมีอยู่ไหมนะครับ ก็วันแรกก็เจอปัญหาเลยนะครับ ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวลองสู้ๆกันไปครับ เดี๋ยวลองมาซื้อ Skyline Airport นะครับ ก็น่าจะไปได้เหมือนกันนะครับ เจ อาร์ ปิดหมดแล้วนะครับ ทุก ทุกๆที่ขายตั๋วเลยนะครับ เขาปิดตรงเวลาไงญี่ปุ่นก็ฮะ เดี๋ยวดู <laughs> ไปวันนี้ไปสกายไลน์ไม่รู้จะไปถูกป่ะนะครับ ก็ตื่นเต้นดีครับ บรรยากาศนะครับ อันนี้ภายในสถานีที่สนามบินนะ สถานีรถไฟที่สนามบินนะครับ สังเกตว่าตรงเสานะฮะ ฝรั่งเห็นไหม ถุงดำๆยาวๆนั่นคือสกีนะครับ เขามาเล่นสกีกันนะ เห็นหลายคนเลยมาแบบนี้นะครับ ก็บรรยากาศก็ตื่นตาตื่นใจดีนะ มันทางบ้านตะเมินในลากมาอีกคนเห็นไหมฮะ สกีทั้งนั้นนะครับ ไม่สกีก็สโนว์บอร์ดนะครับ เดี๋ยวเจอกันอีกทีที่บนรถไฟครับหรือไม่ก็โรงแรมเลยนะ ตอนนี้ก็ลงจากรถไฟมาแล้วนะครับ เมื่อกี้นั่งรถไฟสกายไลน์มาแล้วก็สกายไลน์และอะไรไลน์สักอย่างนี้แหละ แล้วลงมาเดี๋ยวต้องไปต่อใต้ดิน ตอนนี้อยู่ อยู่ตรงสถานี อูเอโนะนะครับ อยู่อูเอโนะแล้วก็เดี๋ยวต้องไปต่อใต้ดินเพื่อที่จะไปโรงแรมนะ แต่ว่ามาหาข้าวก่อนนะครับ ที่นี่ Family Mart นะครับ ก็ต้องซื้อข้าวเข้าไปเลยนะ เพราะว่าตอนนี้ดึกแล้วนะครับ สองทุ่ม สองทุ่มครึ่งแล้วอะครับ ก็กลัวว่าที่นู่นจะไม่มีอะไรกินก็เลย ซื้อข้าวไปเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวขึ้นรถไฟต่อไปอีก สี่สิบ นาทีเพื่อไปโรงแรมนะ ก็วันนี้มันเป็นวันแรกนะครับ มันจะ ฉุกละหุกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวยังไง ไปถึงโรงแรมแล้วเดี๋ยวจะ สรุปให้ฟังนะครับ แต่ว่าวันนี้ตอนนี้ก็เดี๋ยวซื้อข้าวก่อนนะ
อ้าวซื้อข้าวไปอยู่ไหนแล้วลูกกู
ห้องที่พักคืนนี้ กี่ กี่เยนกี่บาท ต่อคืน
จำไม่ได้ โทรศัพท์อยู่ไหนอะ
ห้องน้ำในตัว ก็ห้องน้ำญี่ปุ่นมันก็จะหรูๆหน่อยแต่แล้วมันก็จะแคบๆหน่อยนะครับ แต่ว่าการที่จองโรงแรมที่มีห้องน้ำในตัวในญี่ปุ่นได้นี่
พันห้า
ถือว่า
พันห้าเจ็ดสิบ
ถือว่าหรูมาก พันห้าบาทอ่ะ
พันห้าร้อยเจ็ดสิบ
พันห้าร้อยเจ็ดสิบบาทต่อคืนนะครับ ว้าว ถือว่าหรูหราหมาเห่าแล้วนะสำหรับ ที่ผมเคยมาพัก มื้อนี้
ข้าว
อันนี้น่าจะเป็นข้าวอะไรนะเขาเรียกข้าวอะไรไข่ไข่
ข้าวหน้าไข่ข้น
ข้าวหน้าไข่ข้น อันนี้เท่าไหร่นะสี่ร้อยเยน หก
สี่ร้อยเออสี่ร้อยสักอย่างหนึ่งอะ
สี่ร้อยเยนอันนี้ข้าว หน้าหลายอย่าง หกร้อยสี่สิบแปดเยนนะครับ รวมแวตแล้ว มื้อนี้สำหรับสองคน จาก Family Mart ตอนนี้ก็มารีวิวห้องน้ำให้ดูอีกแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้ผมกำลังเปิดน้ำใส่อ่างนะ อยากจะแช่อ่างสักหน่อยนะครับ อากาศ หนาวๆอย่างนี้นะครับ แช่น้ำร้อนสักหน่อยก็คงจะดีนะครับ แต่ว่าอยากจะให้ดูนี่ก่อนนะฮะ ความไฮเทคของห้องน้ำนะครับ ชักโครกนะฮะ นี่นี่นี่เป็นแท้งเขานะ นี่ติดติดผนังเลยนะ ดีไซน์แบบแยกแยกกันกับชักโครกนะ ดูดิ แล้วก็นี่ก็เป็นชักโครกใช่ไหม เปิดมามันก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็ระบบอุ่นนะครับ อันนี้อุ่นเลยนะ คือแบบอากาศเย็นมากนะ แต่ว่าไม่ไม่หนาวเลยฮะ แล้วก็นี่นะครับเป็น อ่ากระดาษชำระนะครับ แล้วก็นี่แผงวงจรควบคุมชักโครกนะฮะ ยังไงครับความไฮเทคนะฮะนี่อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นฉีดชำระผู้หญิงนะ อันนี้ก็เป็นฉีดก้นนะครับ อันนี้ก็ปรับความแรงเอา ใครต้องการแรงแค่ไหนนะครับ บวกลบเอา แล้วก็อันนี้กดปุ๊บ มันจะมีอันนี้ยื่นออกมา นี่พออันนี้ยื่นออกมาใช่ไหม เราก็มาเลือกเอาว่าเราจะชำระผู้แบบผู้หญิง หรือว่าจะเราจะละฉีดก้นไง ใช่ไหมครับ พอเรากดปุ๊บนะ มันก็จะพุ่งออกจากตรงนี้ ตรงตรงแท่งอันนี้เห็นไหม ทีนี้พอเราใช้เสร็จปุ๊บเราก็กดที่เดิมปั๊บมันก็จะหดกลับเข้าไปนั่นเป็นไงฮะ ไม่ต้อง มันก็จะดูวุ่นวายหน่อยนะ แต่มันก็จะดูไฮเทคใช่ไหม มันก็แต่ว่าถ้าจะเอาง่ายก็สายสายสายฉีดก้นบ้านเราง่ายกว่านะ แต่ว่า แต่ถ้าเอาไฮเทคก็ต้องยกให้ที่นี่นะฮะ ญี่ปุ่นยังไงก็ยังเป็นญี่ปุ่นอยู่วันยังค่ำนะครับ ก็อันนี้รีวิวห้องน้ำให้ดูนะฮะ ห้องไม่ใหญ่นะ ห้องเล็กๆ ห้องเล็กๆเองนะครับ แต่ว่าสิ่งอำนวยความสะดวกครบมากนะครับสำหรับราคาพันห้าที่ญี่ปุ่นนี่ถือว่าได้ขนาดนี้นี่สุดยอดนะ ปีที่แล้ว เอ้ยไม่ใช่ปีที่แล้วก่อนโควิดผมมานี่คือห้องน้ำรวมนะครับ ห้องน้ำรวม นี่ห้องน้ำในตัวนะฮะ คือเป็นอะไรที่ perfect มากๆเลยชอบมากเลยนะครับ ก็มารีวิวให้ดูกันนะเจอสาวญี่ปุ่นใส่กิโมโนมาครับกดถ่ายไม่ได้ผมเป็นโอตาคุกิโมโนนะครับ